ข่าวสตั๊ดวันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์สายความเร็วของทาง Nike นะครับ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็นตัวแรกนะครับที่ใช้ชื่อว่า Nike Mercurial Dream Speed ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้เล่นที่มีความเร็วสูงสุดและโดดเด่นที่สุดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหลัก คิเลียน เอ็มบัปเป้ และแซมโคลนะครับ โดยได้นำแนวคิดคอนเซปต์มาจากตัวพิมพ์เขียวนะครับมาออกแบบรองเท้าคอลเลคชันแรกในซีรีส์สายความเร็วนี้ ชุดสีอย่างเป็นทางการของคอลเลคชันนี้นะครับก็คือ Blue Volt Metallic Silver White และก็ Black มาพร้อมกันทั้งหมด สอง โมเดลนั่นคือ Mercurial Superfly เจ็ด และ Vapor สิบสาม ในส่วนของเทคโนโลยีเด่นๆของไซโลนี้นะครับจะเป็น Upper ที่ใช้โครงสร้าง Flyknit ที่ใช้ชื่อว่า Micro Texture Flyknit Upper ที่มาพร้อมกับ Nike Skin โดยการตัดเย็บส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่ง ชิ้น สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับตัว Elite และการออกแบบดีไซน์นะครับ จากที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากพิมพ์เขียวใช่ไหมโดยรายละเอียดบนตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่อิงมาจากตัวพิมพ์เขียวเช่น รูปแบบการเจาะเครื่องหมายทะเบียน เส้นตัดเส้นขอบรหัสสี แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆที่บ่งบอกลักษณะของพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าบริเวณปลายเท้าด้านนอกเนี่ยจะมีรหัสหรือว่าโค้ดสีนะครับ เจ็ดสิบสาม พี ไปถึง สิบ เอ ซึ่งเป็นโค้ดสีที่ได้ระดับตัวสีโวลต์และสีขาว ซึ่งจะใช้ในตัว swoosh ข้างเท้าด้านนอกนั่นเอง ขยับเข้ามาด้านหลังเล็กน้อยนะครับ จะมีโลโก้คำว่า เอ็ม ดี เอส ที่มาจาก Mercurial Dream Speed นั่นเอง สำหรับข้างเท้าด้านในเนี่ยบนพื้นผิวเนี่ยยังคงมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อิงมาจากตัวพิมพ์เขียวนะครับ แต่ก็มีการปรับ swoosh ให้มีขนาดที่เล็กลงและย้ายมาอยู่ตรงกลาง เติมเต็มด้วยตัวสีรุ้งระยิบระยับนะครับ ต่างจากตัวบริเวณ swoosh ใหญ่ข้างเท้าด้านนอกที่จะใช้เป็นการตีขอบอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งปลาย swoosh เนี่ยมันจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือตัวเลข สี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดเดาว่าน่าจะเป็นตัวเลขความเร็วที่รองเท้าคู่นี้สามารถทำได้ เพราะว่าผมพยายามหาข้อมูลอิงมาจากตัวเลขนี้แล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่ทั้งคริสเตียโนโรนัลโด คีเลียน เอ็มบัปเป้ และแซมเคอร์เลยนะครับ ที่จะสามารถวิ่ง speed ได้เร็วเท่ากับตัว สี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาเป็นบริเวณ collar นะครับยังยังคงใช้เป็นตัวผ้าถัก Flyknit นะครับ สีครามเข้มทั้งชุด โดยเทคโนโลยีผ้าถัก Flyknit เนี่ยเป็นการตัดเย็บแบบ หนึ่ง ชิ้นนะครับสำหรับตัวท็อปและสำหรับตัวรองอย่างตัว Academy นะครับก็ได้มีการปรับเกรดของตัวผ้าถักให้มีการตัดเย็บที่เหมาะสมกับราคานั่นเองนะฮะและแน่นอนครับยังคงมีเทคโนโลยี All Condition Control หรือว่า เอ ซี ซี เฉพาะตัว Elite นะครับที่เป็นเทคโนโลยีไว้สำหรับควบคุมลูกฟุตบอลหรือว่าเล่นได้ทุกสภาพอากาศนั่นเองนะครับย้ำว่ามีเฉพาะแค่ตัว Elite เนาะถัดมาเป็นบริเวณด้านหลังส้นเท้านะครับมีสลัก Text Logo ที่ใช้ชื่อว่า Mercurial ไว้ทั้งสองเวอร์ชันเลยนะครับเป็นแนวตั้งอยู่ และบริเวณ Insole หรือว่าภายในของตัวรองเท้านะครับสำหรับตัวท็อปหรือว่าตัว Elite เนี่ยมีเทคโนโลยี Nike Grip นะครับที่พื้นรองเท้าเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเท้าหรือว่าตัวถุงเท้าเราเนี่ยไถลเข้าไปในรองเท้านะครับและประทับด้วย Text Logo ของซีรีส์ เอ็ม ดี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สำหรับไซโล Nike Mercurial Superfly เจ็ด และ Vapor สิบสาม เนี่ยใช้ชุดพื้นที่ใช้ชื่อว่า Nike AeroTech ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากตัว Mercurial สามหกศูนย์ หรือว่าตัว Vapor สิบสอง นั่นเอง ซึ่งเขาจะใช้ชื่อระบบนี้ว่า Podular Soleplate System ซึ่งเป็นการออกแบบดีไซน์แบบใหม่โดยการแบ่งออกเป็น สอง ชิ้นแบบเห็นได้ชัดช่วยในการดีดกลับอย่างรวดเร็วนะครับ และสุดท้ายครับในเรื่องของราคาณวันเปิดตัวสำหรับตัว Superfly เจ็ด Elite เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท Superfly เจ็ด Academy ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท Vapor สิบสาม Elite ราคาอยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท และสุดท้ายเป็น Vapor สิบสาม Academy ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเช่นกันนะครับ และนักเตะที่สวมใส่รองเท้า Mercurial Dream Speed ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในเจนแรกนี้นะครับก็มี สาม ตัวหลักนะครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ของซีรีส์นี้นั่นได้แก่ตัวคริสเตียโนโรนัลโดจากทีมชาติโปรตุเกส คิเลียน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงและปิดท้ายด้วยแซมเคอร์จากออสเตรเลียวูเมนสรุปเพิ่มเติมสำหรับตัว Nike Mercurial Dream Speed ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจนแรกของซีรีส์สายความเร็วของทาง Nike นะครับคอลเลคชันนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันสิบเก้า โดยในคอลเลคชันนี้ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบคอนเซปต์เนี่ยมาจากพิมพ์เขียวนะครับโดยบนตัว Upper เนี่ยก็จะมีดีไซน์กราฟิกที่มีองค์ประกอบเกี่ยวกับตัวพิมพ์เขียวนะครับมีทั้งหมดอยู่ สอง โมเดลนั่นก็คือตัว Superfly เจ็ด และ Vapor สิบสาม แต่ที่น่าแปลกใจก็คือมันมีแค่ สอง เวอร์ชันที่ผมสามารถหาได้ก็คือตัว Elite และ Academy ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีตัว Pro เพิ่มเข้ามานะครับแต่เอาจริงๆแล้วผมเห็นคนอื่นประกาศขายสำหรับตัว Pro อยู่นะแต่ผมไม่เห็น Official มันประกาศก็เลยแบบยังไม่เอามาแล้วกันยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัว Boy หรือว่าตัว Club เนี่ยมันมีประกาศขายเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเห็นตามมาด้วยคำว่า Junior หรือว่า Kids ซึ่งมันแปลว่ามันเหมาะสำหรับเด็กเนาะก็เลยยังไม่เอามาแล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันสำคัญสักเท่าไหร่นะครับและนี่คือข้อมูลคร่าวๆแบบเจาะตื้นสำหรับตัว Nike Mercurial Dream Speed ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ดีด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ